สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AzlaTarot ค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ หวังว่าจะสบายดีกันเนาะ ถ้าใครไม่ได้ดูคลิปที่แล้วจะบอกว่าแม่หมอกลับมาแล้ว กลับมาจากประเทศไทยแล้วนะคะ กลับมาได้ไม่กี่วันเองนะ ประมาณ 3-4 วัน ก็ ไปที่เมืองไทยก็ได้รับประสบการณ์ดีๆมากมาย มีอะไรที่แบบว่ามันทำให้ใจชื้น ใจฟู จรรโลงใจ ได้เจอพี่น้องทางจิตวิญญาณ ได้ไปกินของที่อยากกิน ได้ไปดูคอนเสิร์ตวงค็อกเทลด้วยนะคะ แล้วก็โอ้หลายอย่าง กินจนไปแค่ 8 วันน้ำหนักเพิ่มมาตั้ง 3 กิโลนะทุกคน วันนี้คิดถึงค่ะ คิดถึงการเปิดไพ่ คิดถึงการกลับมาเจอ community พวกเราที่เคยพูดคุยกันนะคะ ไงแล้วอันนี้เป็นไพ่ เป็นคลิปในการเปิดไพ่เรื่องการตื่นรู้เรื่องจิตวิญญาณ แม่หมอรู้สึกมีความสุขจริงๆช่วงนี้อยากจะส่งต่อความสุขนี้นะ ให้มันเป็นกระแสดีๆให้เพื่อนๆได้รับรู้ด้วยนะคะ ส่งต่อหน้าบัดนี้ มาเคลียร์พลังงานกันก่อนเถอะด้วยเสียงขันนะ ขอให้เสียงขันนี้ช่วยเคลียร์พลังงานลบประจุลบทั้งจากตัวคุณผู้ฟังตัวไพ่นะคะสองสำรับแล้วก็ตัวแม่หมอด้วยนะ โอเค หายใจเข้าออกลึกยาวช้าค่ะ แม่หมอขออนุญาตครูรุครูบาอาจารย์ higherself สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลคุ้มครองเพื่อนๆอยู่นะคะ รวมถึงจักรวาลพระผู้สร้างด้วยนะ ขอให้การเปิดไพ่ครั้งนี้เป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้ของทุกท่านมากที่สุดนะคะ เปิดใจรับฟังคำทำนายกันเลยนะ วันนี้จะใช้ไพ่เป็น Vice Versa ค่ะ ที่มันอ่านได้ทั้งสองด้านนะคะแล้วก็ไพ่ใบนี้สำหรับนี้ค่ะ ได้มาจากประเทศไทยนะ จากพี่สาวที่รักกัลยาณมิตรหนึ่งท่านที่ส่งมาให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่ติ๋ง ท่านคงไม่ได้ดู เพราะว่าท่านไม่ใช่สายแบบดูไพ่ YouTube นะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรเนาะ ขอบคุณคือสิ่งดีค่ะ มาดูกันไพ่ Vice Versa นะเดี๋ยวแม่หมอจะเปิดตามอารมณ์ไม่เอามาวาง คืออยากเปิดกี่ใบก็แล้วแต่ฟีลนะคะ มาดูซิว่าเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างในตอนนี้นะ ช่วงนี้เพิ่งพ้น Eclipse Season ไปเมื่อวันก่อนเองนะคะ ก็มีใครรู้สึกว่าตัวเองปั่นป่วนบ้างไหม เช่นปวดหัวตัวร้อน รู้สึก ascension ผื่นขึ้น หรือว่ารู้สึกว่าอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง เศร้าบ้าง ร้องไห้บ้าง หรือรู้สึก alert หรือว่ารู้สึกว่า มันมีบางอย่างเกิดขึ้นกับเราที่มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลง จะบอกว่า Eclipse Season เนี่ย แรงพอสมควรนะคะ สำหรับแม่หมอเองคราวนี้รู้สึกด้วยความที่เรามีความสุขมั้ง เราได้กลับไปเจอแม่เจอครอบครัวก็เลยรู้สึกว่า เอ้ยมัน alert อะแบบพลังมันเยอะ แล้วก็ เหมือนดื่มน้ำกันนะคะ น้ำกัญชา อะไรมันก็ขำแล้วมันก็ดีไปหมดเลยอะคือดีเนาะ อ่ะใบแรก เพื่อนๆมีสภาวะสี่ดาบหรอ คือช่วงนี้อยากพักเหนื่อยแบบนี้หรือเปล่าคะ อาจจะเป็นไปได้ที่มันต่อกับเรื่อง Eclipse Season ที่พูดไปเมื่อกี้เลยว่า บางทีอ่ะเรารู้สึกเหนื่อย รู้สึกเหนื่อยไร้สาเหตุ เพราะว่ามันเป็นเพราะว่าพลังงานที่ลงมามาก บางทีก็อาจจะเป็น season ต่างๆ พระอาทิตย์พระจันทร์ที่มันโคจรดวงดาวต่างๆนะคะที่เราอาจจะยังไม่มีความรู้เรื่องนั้นเนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูแลรักษาตัวเองดีแล้ว แต่ว่ามันมีอารมณ์หรือว่าเหตุการณ์หมายถึงความรู้สึกพวกนี้เกิดขึ้นอ่ะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันเป็นพลังงานที่เราไม่มีความรู้เรื่องนั้นเนาะ แต่ไม่เป็นไรเลย ถ้าเหนื่อยก็พักนะ ถ้าต้องนอนก็ต้องนอน อย่าฝืนตัวเองมาก บางทีอ่ะภายในของเราอ่ะ รู้ตัวว่าเราจะต้องทำอะไรมากกว่า ร่างกายของเราซะอีกนะคะ ให้ follow ง่วงก็นอน อยากร้องไห้ก็ร้อง เหนื่อยก็พักนะคะ ดูสิคะ ต้องการพักจริงๆ ไม่ว่าภายนอกมันจะเป็นยังไง ไฟไหม้ยังไง ที่ไหนจะวุ่นวาย เพื่อนๆก็อยากแต่จะแบบ ทิ้งร่างลงโซฟา ไม่เป็นไรเลยค่ะ แม่หมอก็ทำบ่อยทุกคน <laughs> ไปที่สองนะคะ เป็น King of Swords ค่ะ ก็คือเป็น King ดาบนะ ช่วงนี้ มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน ทำภารกิจบางอย่างนะ มองว่าเป็นเรื่องที่ต้องใช้การศึกษาสื่อสารเป็นหลักเลย และทำได้ดีด้วย มีไหวมีพริบในการทำ แบบปฏิภาณไหวพริบดีมากนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นอะไรที่งานที่มันจะต้องเกี่ยวกับเรื่องการพูดจา หรือการพูดให้ใครสักคน หรือบางกลุ่มฟัง แล้วทำให้มันแบบ ทะลุปุโป่ง ได้ผลได้ค่าเนี่ยจะทำได้นะคะ ทุกคนมีความมุ่งมั่นมากเลย แต่อยากขอเตือนไว้อย่างว่า ไพ่คิงถือดาบเนี่ย จะดูเหมือนว่าบางครั้งเราจะเย็นชาชาเย็นไม่แคร์ใครไม่แคร์อะไรเอาซะเลยเนาะให้ เพิ่มความอ่อนน้อมอ่อนโยนความถ่อมตนเข้าไปแล้วเราจะพอดีพอดีมากๆเลยค่ะเนาะ เนี่ยเนาะมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ไม่ไหวติงกับเหตุการณ์ใดๆเลย นะคะ มาดูใบต่อไป เป็นไพ่เก้าไม้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเฝ้ารออะไรบางอย่างหรือบางคนอยู่นะ ขอให้หรือว่าบางสถานการณ์ที่มันเป็นสิ่งที่เหมือนมันแบบ มันมายั่วยวน มันมาทำให้เราหลงไหล หรือว่ามันอาจจะชักชวนเราไปในทางที่ เรียกว่าไม่ถูกไม่ควรไม่ได้หรอก เรียกว่าให้เราแวะสักหน่อยอะแทนที่จะเราเดินไปทางตรงๆ แต่เหตุการณ์หรือคนเนี่ยค่ะ อาจจะมาแบบ มาปรากฏข้าง สถานการณ์ข้างทางให้เราแบบแวะหน่อยได้ไหม ให้เราไปถึงจุดหมายหรือทำอะไรให้ช้าลงอะไรอย่างเงี้ยนะ ขอให้พิจารณาดีๆว่าเราจำเป็นต้องแวะไหม เราจำเป็นต้องหยุดดู ต้องหยุดคิดในเรื่องนั้นๆไหม เราเคยมีประสบการณ์ในการเจ็บตัว จากสิ่งนั้นมาหรือเปล่า แล้วมันเป็นประโยชน์ต่อเราไหมนะ ให้ใช้สติสัมปชัญญะนะคะ คิดทบทวนพิจารณาดูนะคะว่าเฮ้ยเราผ่านมันมาได้แล้ว เราจะแวะลงข้างทางเพื่อไปศึกษาสิ่งนั้นอีกเหรอ จำเป็นไหม แบบนี้นะคะ ลองดูนะ จักระ2ค่ะ สีส้มขึ้นเยอะนะคะ ให้มั่นใจ believe your gut believe your stomach ฝรั่งชอบพูดว่าให้เชื่อความรู้สึกที่ท้อง ถ้า ความรู้สึกภายในของเพื่อนบอกว่าไง ให้เชื่อ ให้เชื่อนะ โอ้ยแม่หมอก็แวะบ่อย <laughs> 8ถ้วยขึ้นนะคะ ทุกคนดูนะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่เพื่อนๆ sinking down จริงๆ คือตกตะกอนน่ะ ว่า อารมณ์ความรู้สึกที่มันเคยมีน้ำหนักมากๆกับเราอะ บางทีเราทำงานกับมันเสร็จแล้ว เรารู้แล้วว่ามันควรจะตั้งอยู่ตรงไหน ตั้งมันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ รู้ว่าอะไรมันขาดหายไป รู้ว่าใบไหนบิ่น รู้ว่าใบไหนบุบแบบเนี้ย เรียนรู้กับมันเนาะ แล้วก็ มันเป็นสภาวะที่ดีนะ ไพ่ใบนี้ถึงแม้ว่าจะดูเหงาๆนะ แต่แม่หมอรู้สึกว่า คุณกลับมาใช้ อัตตาวัยเด็กอะอัตตาวัยเด็กหมายความว่า เวลาเราเป็นผู้ใหญ่อะเราเรียนรู้เรื่องราวอะไรมากมาย แล้ว เมื่อเรามองสถานการณ์บางอย่างอะค่ะ เรามักจะมีข้อแม้กับมันเสมอเลย แต่อัตตาวัยเด็กที่แม่หมอหมายถึงคือเด็กเวลาเขาเรียนรู้หรือว่าเขารับฟังเรื่องอะไร เขาจะไม่ได้ตัดสินมันอะเขาจะแค่แบบ อ๋อ มันเกิดขึ้นอย่างนั้นหรอ เราก็ถามว่า อ้าว ทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ ทำไมมันไม่เป็นอย่างนี้อะ แค่นี้ค่ะ แต่เขาไม่ได้ตัดสินว่ามันดีหรือไม่ดีแบบนี้ค่ะ ถือว่าโอเคนะคะ ถึงมันจะดูเหงาๆ ถึงมันจะดูซังกะตายนะ แต่ว่ามันเป็นสภาวะการเรียนรู้ที่ดีเลยนะ เห็นไหมคะ เมื่อบางสิ่งบางอย่างที่มันจะต้องสูญเสียหรือว่าหันหลังไปอ่ะ ไม่เป็นไรเลย มันมีบางแง่บางมุมที่มันยังเป็นพระอาทิตย์ส่องแสงให้เราได้เรียนรู้จากเรื่องราวที่มันจะต้องจากไป คนที่จะต้องเดินจากเราไป คนที่เราเคยเสียใจ เหตุการณ์ที่ทำให้เราเคยเสียใจ เราเรียนรู้อะไรบางอย่างจากเรื่องนั้น ถ้าขาดเธอไป ไม่ตายไม่ตายหรอกเธอ เพลงมันเพราะ ใบที่5โอเค 6ไม้ค่ะ 6ไม้เป็นไพ่ของ Victory นะคะ เพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเรามีสภาวะที่ทำอะไรมาสักอย่างหนึ่งแล้ว มองเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องการทำงานภายในสำหรับผู้ตื่นรู้หรือว่าผู้เรียนรู้ที่จะตื่นรู้นะ เมื่อทำมาถึงจุดหนึ่งแล้วเราจะสำเร็จไปเป็นขั้นๆว่าตอนแรกเราฝึกแบบนี้โอ้เราเก็ตละ เราเรียนรู้ขึ้นไปเรื่อยๆแบบเนี้ย เพื่อนๆอยู่ในจุดที่ มันสำเร็จ มาในขั้นที่น่าพึงพอใจแล้วนะคะ ถึงกับแบบว่าได้รับชัยชนะ ได้รับเป็น victory แล้วอะแต่รู้อะไรไหมว่าการที่เราชอบมองย้อนกลับไปว่าเราได้สูญเสียอะไรบ้าง มันทำให้เรายังจมอยู่กับอดีต แล้วก็กังวลถึงอนาคตในบางครั้งเนาะแม่หมอพลิกแบบหน้าผิดเนาะ เห็นไหมสำเร็จแล้ว มีคนมายินดีด้วย มีเหตุการณ์มายินดีด้วยมากมาย มีม้าขาว ซึ่งเป็น higherself เป็นครูของเราอะที่คอยนำทางเราไปอะ สำเร็จแล้ว แต่ว่า ถ้าเรามัวย้อนหลังมาดูว่าใครเขาต้องเลือดโชกบ้าง ใครเขาต้องเจ็บช้ำน้ำใจ หรือตัวเราเองจะต้องเสียเศษเสี้ยวส่วนไหนไปบ้างในการได้รับชัยชนะครั้งเนี้ย มันไม่เป็นคุณ ชนะแล้วทำได้แล้วก้าวต่อไปเลย เราก็แค่รู้ว่าเฮ้ยเราเคยผ่านมา เอามันไว้เป็นบทเรียนนะ อีกอย่างหนึ่งเลยสีจักระที่2กับ1ก็ขึ้นนะคะ มีความมุ่งมั่นมากๆนะทุกคนมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ เชื่อใน intuition ของตัวเองนะ มาดูใบที่6โอ้โอ ออก2นะคะ โอเค2ก็ได้2ถ้วยค่ะ ช่วงนี้มีสภาวะที่ ถ้าเกิดว่าจะต้องร่วม อาจจะเป็นคนก็ได้นะคะ เป็นคนที่เป็นคนรัก เป็นหญิงคนนึง ชายคนนึง ที่เดินเข้ามาในชีวิตเรา แล้วเพื่อนๆรู้สึกว่า เฮ้ย เขาแมทช์กับเรา เสื้อผ้าเขาก็แมทช์กับเรา ทรงผมเขาก็แมทช์กับเรา หมายถึงว่าดูเหมือนว่าเราเข้ากันได้ ศีลเสมอกันอะไรเงี้ยนะคะ มันก็เป็นเรื่องดีที่จะเปิดรับเนาะ เพราะว่า มันเป็นอะไรที่น่าชื่นมื่นอะดูแล้วเป็นความสงบเนาะ ไม่ได้เป็นไพ่สองถ้วยที่ดูหวือหวาเหมือน The Lover เป็นอะไรที่ดูสงบ ดูเข้ามาแล้วส่งเสริมกันละกัน ทำให้ รับรู้รสของความเป็นธรรมชาติในการที่คนสองคนจะเข้าหากันด้วยความที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น สงบสมถะมากขึ้นนะ หรือว่าถ้าไม่ได้เป็นในเรื่องความรักนะคะ แม่หมอมองว่า มีเกณฑ์ที่ จะได้ทำอะไรควบคู่ไปกับใครบางคน ถ้าเป็นเรื่องงานก็จะอาจจะเจอ buddy ใหม่ ได้เรียนรู้ว่ามีคนที่เฮ้ย รู้ใจเราเข้ากับเราจังในเรื่องงาน หรือว่าเพื่อนใหม่อะไรแบบนี้เป็นไปได้ที่แบบว่าเฮ้ยคลิกคนนี้คุย5คำรู้เรื่องอะไรเงี้ยนะคะ เป็นไปได้เนาะ ถือเป็นเรื่องดี และบางสิ่งบางอย่างที่มันได้จากไป แล้วก็ เหมือนกับ ทุกคนรู้แหละว่าในชีวิตคนเราอ่ะบางทีบางสิ่งบางอย่างมันก็เข้ามา และบางอย่างมันก็จากไปใช่ไหม สำหรับไพ่วันนี้แม่หมอมองจริงๆว่ามันมีบางอย่างที่จากไปจากเพื่อนๆนะ เพราะว่าดูจากไพ่แล้วเนี่ยค่ะ8ถ้วย6ดาบเนี่ย มันมีความรู้สึกบางอย่างที่เคยมีอิทธิพลเหนือความรู้สึกของเพื่อนๆ แล้วมันได้จากไปหรือเพื่อนๆตัดสินใจว่าจะละทิ้งสิ่งนั้นสักที แต่แม่หมอมองเป็นว่าอย่างหลังว่าเพื่อนๆเลือกที่จะตัดสินใจที่จะละทิ้งความรู้สึกนั้น และไม่ให้มันมามีอิทธิพลเหนือความรู้สึกของเราอีกต่อไปอะไรเงี้ย ทำได้แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะคะ เป็นสีของจักระที่4 คือมีความมั่นคงที่จะทำ ไม่เป็นไรเลยถ้าได้ทำแล้วแล้วเราจะรู้สึกว่ามันโหวงโหวงเนาะ ตัดเหตุการณ์นี้ออกไปจากชีวิต เลิกทำงานนี้ เลิกกับคนนี้ ย้ายบ้านหนีคนนั้นอะไรอย่างเงี้ย เหตุการณ์อะไรแบบเนี้ย บางครั้งตอนที่ทำแรกๆมันจะรู้สึกโหวงโหวง แต่ ถ้าเรามั่นใจว่ามันทำแล้วดี เพราะดูสิคะ เพื่อนๆได้คิดมาแล้ว ไพ่เนี่ยดาบทั้งดาบทั้งถ้วยมันเรียงมาอย่างแบบเป็นระเบียบเรียบร้อย คือเราคิดมาเรียบร้อยแล้วว่าเราจะต้องทำสิ่งเนี้ย ก็ขอให้มั่นใจ ไพ่จักระที่2ก็ขึ้น ให้มั่นใจนะคะ เชื่อใจในตัวเองแล้วก็ทำมันไปเลยเนาะ เพราะว่าสิ่งดีๆมันเกิดขึ้น เราจะได้รู้จักคนใหม่ รู้จักกลุ่มคนใหม่ หรือว่าค้นพบอะไรบางอย่างอะไรเงี้ย ทำต่อไปเพื่อนๆ ไปสุดท้าย 7 เหรียญค่ะ ไพ่ใบนี้ออกมา มันเป็นคำเตือนอะแม่หมอรู้สึกว่ามันเป็นคำเตือนว่าอย่าจับเจ้านะคะ ถ้าเกิดว่าตั้งใจจะทำอะไรแล้วอะ ทุ่มใจไปกับมัน แล้วก็ทำมันให้เต็มที่ให้ดีที่สุดนะเวลานั้นที่เราทำได้ แต่ว่าการมานั่งจับเจ้าดูว่าผลมันจะเป็นยังไง มันจะได้ผลไหม สิ่งที่ฉันลงทุนไปงอกเงยไหม ความรักที่ฉันให้ไปจะได้กลับมาไหม หรือว่า การทุ่มเทใดๆจะเป็นอย่างไร อันนี้คือ บางทีเราต้องให้ระวางอ่ะเพื่อเรียนรู้เรื่องความรักไร้เงื่อนไขด้วยนะ ให้ระวางให้ระวางนะคะ เนาะ มันไม่เป็นคุณไม่เป็นประโยชน์กับใครทั้งสิ้นที่คนคนนึงจะต้องมานั่งจับเจ้ากับเรื่องใดๆทั้งสิ้นอ่ะเดินหน้า move on ต่อไปทำในสิ่งที่มันทำให้ชีวิตเรามีความสุขแล้วก็เป็นประโยชน์มีความสุขและเป็นประโยชน์สำคัญมากนะทำไปทุกวันทุกวันทุกวันใครไม่รู้ไม่เห็นนะเรารู้เราเห็นไงคะ เทวดานางฟ้าของเรารู้และเห็น เนาะ โอเคสภาวะวันนี้เป็นแบบนี้เป็นสภาวะแห่งการเรียนรู้นะต้องการพักผ่อนมีแรงฮึดขึ้นสู้มีประสบการณ์ ไพ่ขึ้นมาเตือนว่าอย่ามองเหมือนแบบให้มุ่งมั่นให้มุ่งมั่นตัดสินใจจะทำอะไรแล้วเราคิดมาดีแล้วว่าเราจะทำต่อไปค่ะ อย่าหวนกลับมาคิดหรือกังวลเกี่ยวกับเรื่องเก่าๆอีกเลยให้มันเป็นบทเรียนดีกว่าที่จะกลับมาคิดถึงมันนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเฝ้ารออะไรทั้งสิ้นไม่ใช่ว่าไม่ให้มีความหวังแต่ว่าให้เดินหน้าทำระวางทำระวางนะคะ แล้วก็จะมีคนคนหนึ่งเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งหรือกลุ่มคนที่จะได้เข้ามาจอยกันเพื่อทำให้บางอย่างมันพอกพูนเป็นบุคคลหรือเป็นสถานการณ์หรือเป็นสถานที่ที่เราควรจะไปอยู่ในนั้นหรือเป็น ที่ที่มันศีลเสมอกับเราอ่ะเพื่อนๆจะได้ไปอยู่ในนั้นแล้วก็จะเกิดความสมถะสงบสบายใจนะสรุปของวันนี้อู้แม่หมอเก่งอ่ะอ่านไพ่จบภายใน17นาทีก็ถ้าเดี๋ยวยังไม่จบ มีไพ่ออราเคิลด้วยแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ สไตล์การอ่านไพ่ happy แบบนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกดกระดิ่งเตือนด้วยแล้วถ้าสนใจดูไพ่ส่วนตัว กดเข้ามาที่กล่องข้อความด้านล่างคลิปค่ะแม่หมอมีความเชี่ยวชาญในการ ให้คำปรึกษาเรื่องความรัก ทวินเฟลม เรื่องการตื่นรู้เรื่องสมาธิเรื่องจักระและเรื่องอื่นๆเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องสุขภาพก็ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ ก็เข้ามาคุยกันได้เนาะหรือว่าใครแบบโอ้ยเอ็นดูให้ Super Thanks ได้เลยค่ะ จะเอาไปซื้อกาแฟถ้าไม่ซื้อกาแฟก็เอาไปซื้อไพ่ ไม่ซื้ออย่างอื่นสัญญาชีวิตนี้อยากได้แต่ไพ่ <laughs> โอเคมาดูไพ่สวยๆกันเลยนะคะของพี่ติ๋งนะว่า จักรวาลต้องการบอกอะไรกับคุณนะ ใบแรกค่ะ ความถี่ค่ะ ความรักความสุขสดชื่นแจ่มใสเบิกบานเมตตากรุณาอ่อนโยนกตัญญูรู้คุณ คือพลังคลื่นความถี่ที่พุ่งไปในทุกทิศทุกทางจนสุดขอบจักรวาลและสะท้อนกลับมาสู่เราเพื่อช่วยยกระดับจิตวิญญาณให้กับทุกสรรพสิ่ง เป็นจริงดังนั้นเลยค่ะ ทุกคนรู้ไหมว่า ทุกความถี่ไม่ว่าจะเป็นความถี่ต่ำหรือความถี่สูงนะ ยกตัวอย่างความถี่สูงแล้วกันว่า ถ้าเรามีความสุขอะ แล้วเราเป็นแสงสว่างในจุดที่เรายืนอยู่ คนที่อยู่ใกล้ๆเรา คนที่เข้าใกล้เรา เขามีความสุขไปด้วย นั่นน่ะเราก็ยกความถี่ของ area ที่เราอยู่แล้วใช่ไหม แล้วถ้าคนเป็นแบบนี้เหมือนส่งต่อแสงเทียนกันไปเรื่อยๆ มันก็จะสว่างสว่าง ไปเรื่อยๆ ที่แห่งนั้นละแวกนั้นก็จะมีความถี่ที่สูงขึ้นแล้ว ทุกอย่างมัน connect อะพอมันสูงขึ้นมันส่งขึ้นสู่จักรวาลอะมันทำให้เกิดพลังงานมวลรวมดีๆค่ะ ทุกคนเคยได้ยินคำว่าพลังงานมวลรวมเนาะนี่แหละ แบบนี้เอง ใบที่2นะคะ Spiritual growth การเติบโตทางจิตวิญญาณ ความงอกงามแห่งจิตที่เติบโตพัฒนา จนเข้าถึงตระหนักรู้และเข้าใจ เห็นคุณค่าของทุกชีวิตที่เสมอเหมือนไม่แบ่งแยกแตกต่าง ใช่เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจเรื่องจิตวิญญาณไปจนถึงระดับหนึ่ง เราจะเรียนรู้เรื่อง oneness ค่ะว่า ทุกอย่างมัน connect กันเหมือนรากของต้นไม้อะ ในป่าป่าหนึ่งมัน connect กันเสมอ แล้วมันหยั่งราก รากแก้ว รากเล็กรากน้อยไปใต้ ไปข้างล่างนั้นน่ะ แล้วมันก็ไป connect กับอีกป่าหนึ่ง แล้วสรุปโดยรวมแล้วทั้งโลกเนี้ยมัน connect กันทั้งหมดเลย มันก็เหมือนกับพวกเราอะที่ connect กันโดยที่เราไม่เห็นเส้นสายนั้น แต่จริงๆแล้วเรา connect กันเสมอเลยอะค่ะ เราคือเขา เขาคือเราเนาะ ตระหนักรู้แล้วก็จะได้ไม่แบ่งแยกว่า ไม่แบ่งพรรคแบ่งพวกอะ ถือพลังงานมวลรวมเป็นหลักนะ แม่หมอไม่รู้ว่าแม่หมอพูดแบบนี้แล้ว พวกเราจะ get หรือเปล่า แต่ว่า ฟังไปเรื่อยๆหลายๆคลิปนะคะ ก็จะเข้าใจมากขึ้นนะ แม่หมอมีความสุขจริงๆที่ได้รู้ว่าที่ได้เรียนรู้คำว่า oneness แล้วก็ได้ทำความรู้จักกับคำคำนี้มากขึ้นนะมันทำให้แบบ การแบ่งแยก การดูถูกดูแคลน หรือว่าการคิดว่าเขากับเราอะไรเงี้ย มันลดลงมาก แล้วมันมีความสุขมากขึ้น เมื่อรู้สึกว่า เฮ้ย เขาคนเหมือนเรา เขาก็เป็นเรานั่นแหละ เป็นญาติเรา มีเส้นสายพลังงานเกี่ยวข้องเกี่ยวโยง เราถึงได้มีบุญสัมพันธ์มาเจอเขาหรืออะไรเงี้ย มันทำให้เรามีความ ปิติเมตตากรุณามากขึ้น โขเลย ใบสุดท้ายค่ะ ไกอา แม่ไกอา ดาวไกอาเคลื่อนที่ไปในจักรวาล นำพาความรักและความอุดมสมบูรณ์ โปรยปลายไปทั่วทุกดวงดาวแห่งทางช้างเผือก ศูนย์พลังรักแห่งไกอา จักทำให้เอกภพดำรงอยู่ได้ไปไม่มีวันแตกสลายไป โลกของเราเนี่ยค่ะ เรียกว่า The Mother Earth of Gaia คือโลกแห่งแม่ไกอา แม่ไกอาหรือภาษาไทยก็เรียกพระแม่ธรณีนั่นเองเนาะเป็นผู้ที่ดูแลปกปักรักษาโอบอุ้มโลกใบนี้เอาไว้ให้พวกเราได้มีที่ยืนที่นอนที่กินอาหารที่เรากินก็เติบโตมาจากแม่ไกอาจากพื้นดินถูกไหม แล้วก็ย่อยสลายไปให้แม่ไกอาอีกทีนึงเราเองก็เป็นส่วนหนึ่งของแม่ไกอานะคะ แบบเราสามารถดึง energy ดึงพลังงานมาจากแม่ไกอาได้นะทุกคนด้วยการที่แบบ เวลาเราไป grounding อย่างเงี้ย ให้เท้าเราได้สัมผัสพื้นให้เราส่งความรักความสุขความขอบคุณสู่แม่ไกอาเนาะ มันก็เหมือนกับเราได้นำพาความรักสู่ท่านแล้วแล้วก็เหมือนสำนึกรู้คุณอะว่าเรามี ชีวิตได้ทุกวันเนี้ยก็เพราะไกอาเนาะ ส่วนหนึ่งก็เพราะแม่ไกอา แล้ว มันก็ เมื่อเราส่งพลังงานดีๆถึงความรักความสุขความขอบคุณนะมันก็จะทำให้แบบอะไรมันยั่งยืนขึ้นในชีวิตเรามันจะเห็นอะไรเป็นสัจธรรมเป็นธรรมชาติเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้มากขึ้นนะ แม่หมอ จะบอกว่าเรื่องพลังงานทั้งหลายเรื่องจักรวาลเรื่องไกอา บางทีมันฟังดูไกลตัวมันก็เหนือธรรมชาตินะคะแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ธรรมชาติเพียงแต่ว่าเราไม่เคยเรียนรู้หรือว่าไม่เคยสัมผัสมันเท่านั้นเอง พอเราได้ลงลึกได้เรียนรู้ได้ทำความเข้าใจกับมันก็จะรู้เลยว่า มันคือเรื่องธรรมชาติที่เราจะต้องแค่เรียนรู้มันเท่านั้นแหละเนาะ โอเคไพ่วันนี้จบแล้วทุกคนขอบคุณมากๆสำหรับพลังงานดีๆของแม่หมอ <laughs> ส่งต่อให้ทุกคนนะแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆขอให้มีวันที่ดีนะคะแม่หมอเว้นสักวันหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ วันถัดไปเนาะ โอเคขอบคุณสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ